เวลาจะเอาอยู่ไหมและจะมีที่อัตราล่างเหมือนที่คุณ
เออ
เจ้ากดไปเป็นหมู่อาจารย์นะ
เอามาจากมือ นี่คนเมืองแค่คนเหรอวะ
สองคน
นี่อาจารย์ลงกินมาเขานี่ หมากดอกบัวคนเมืองหลายสิบคนเลย
เก้า
บ่กินขอนี่กินเด้อพี่น้อง
มันทำไมไม่ขึ้นอ่ะแสดงว่าเราไม่คนดังนะเนี่ย มันเลยไม่ขึ้น เราไม่ใช่เป็นคนดังเนี่ยมันเลยไม่ขึ้นหรอ มันขึ้นอะไรไม่รู้ แสดงว่าเราไม่คนดัง
พี่ไม่จ้วอาจารย์
ปกติมันต้องขึ้นสิ ภาษาอังกฤษเลยภาษาอังกฤษว่าไง
D A N Z A
จะมีของในนี่บ่
บอก
ถ้ามีเขาก็สามารถแบบ
แชร์ได้
เออ เน้นนี่ก็จะเข้าไป
ประมาท
เราไม่ใช่คนดังสิคนก็เลยไม่ดู โอเคครับ
อุ้ยบัตรใช้ของคนเยอะ
เอามันคือบ่ขึ้น
อืม
เอามานี่ได้ก็ได้พี่ใครอยากกินก็ได้
นี่
โอ้
นี่ น้องคิวโอ้มาน้องคิวหรือน้องคิวชอบใจมาก
ตาแดน
เสียงหัวเราะของน้องๆมีความสุข
กดใจสิ
ที่เห็น กดใจให้ครูด้วยนะ เรามีหน้าม้าอยู่แถวๆนี้ ว้าว อืม อร่อยรอบ
อืม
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 อืม อร่อย อืม อืม มีพวกคนเหม็นปะ
ตามคนอยู่
อืม ตอบคุณนะ ตอบนะ
โอ้ยหายของเราต่อเนาะ
อืม
เออ
ตอบคนนี้นะ ตอบเลย
ไม่มีใครทีมอย่างเลย
อืมก็วางเลย
บอกมีคนทีม
อร่อยไหมครับไม่อร่อย แซ่บบ่แซ่บ สมัครพริก พริกขึ้นดัง
ไปที่สี่พันแล้ว
กินพริกไปก่อนครับกินพริกไปก่อน ครับ อร่อย ใส่ทุกอย่างพี่น้องนี่ เอาให้มันกรอบนอกนุ่มในเนาะ มาชิมดู โอ้
แซ่บ
แซ่บ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
เสียบคนเบิ่งอยู่สองสามคนมัน
วันหยุดอาหารวันหยุด เบิ่งสำนีละพี่น้องไม่ต้องเบิ่งหลายหรอกมันสีดัง เบิ่งน้อยละ เบิ่งหลายแล้วมันสีดัง